สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกิ่งอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพบเจอกันในบทเรียนเสริมเนื้อหาเรื่อง โขนนอกตำราค่ะ โขนเป็นศิลปะชั้นสูงของไทย และยังเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงอีกด้วยค่ะ การแสดงโขนมีตัวละครประกอบไปด้วย ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิงค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ประเภทของการแสดงโขนนั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ การแสดงโขนนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง โขนกลางแปลง สอง โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราวค่ะ สาม โขนโรงใน สี่ โขนหน้าจอ ห้า โขนฉากค่ะ นอกจากโขนห้าประเภทที่คุณครูกิ่งได้พูดไปแล้ว ยังมีโขนอีกสี่ประเภทที่เรียกว่าโขนนอกตำรา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหานี้พร้อมๆกันเลยนะคะ โขนนอกตำรา คือโขนที่ไม่ได้จัดอยู่ในแบบแผนในการเรียน จึงเรียกว่าโขนนอกตำรานั่นเองค่ะ จะประกอบไปด้วย โขนสด เป็นการแสดงที่ผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ปรับปรุงมาจากการแสดงโขน ให้มีความเรียบง่าย มีการปรับเปลี่ยนรสท่ารำ การแต่งกาย การขับร้อง คำพากย์ และเจรจา เป็นการแสดงที่เกิดจากการผสมผสานการแสดงสามชนิด คือ โขน หนังตะลุง และลิเกค่ะ ไม่มีการพากย์เสียงและเจรจา โดยผู้แสดงจะเป็นผู้พูดบทเจรจาเอง แต่งกายยืนเครื่อง สวมหัวโขนบนศีรษะแต่ไม่คลุมหน้า สามารถมองเห็นใบหน้าของผู้แสดงได้อย่างชัดเจน ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในชนบท แสดงด้วยกิริยาท่าทางโลดโผน จริงจังกว่าการแสดงโขนมากกว่านั่นเองค่ะ โขนหน้าไฟ เป็นการแสดงโขนที่มักนิยมจัดแสดงในตอนกลางวัน หรือแสดงเฉพาะตอนพระราชทานเพลิงศพ เป็นการแสดงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยมีจุดประสงค์ในการแสดงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และให้เกียรติผู้เสียชีวิต หรือเจ้าภาพของงาน รวมทั้งเป็นการแสดงคั่นเวลาให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานได้ชมการแสดงก่อนถึงเวลาพระราชทานเพลิงจริง โขนนอนโรง เป็นการแสดงโขนที่มักนิยมแสดงในเวลาบ่าย ก่อนวันแสดงจริงของโขนนั่งราว ตอนที่แสดง คือเข้าสวนพิราบ แสดงเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น มีปี่พาทย์สองวงในการบรรเลงเพลงโหมโรง แสดงเพียงระยะเวลาสั้นๆ โดยก่อนแสดงจะให้ผู้แสดงออกไปเต้นกระทุ้งเสาทั้งสี่มุมของโรงแสดง เพื่อให้เสานั้นเกิดความแน่นมากขึ้น หลังแสดงเสร็จ ผู้แสดงมักจะนอนเฝ้าโรงแสดง เพื่อแสดงโรงนั่งราวต่อไปในวันรุ่งขึ้นค่ะ โขนชักลอก เป็นการแสดงโขนที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก จากหลักฐานประวัติศาสตร์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า โขนชักลอกนั้นมีการแสดงตั้งแต่ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เป็นการแสดงโขนในโรงแสดงที่ปลูกขึ้นโดยเฉพาะ ยกพื้นสูง และมีหลังคา แสดงเหมือนกับโขนทุกประเภท แตกต่างกันเพียงแค่ผู้แสดงนั้นสามารถลอยตัวขึ้นไปในอากาศได้ด้วย โดยการชักลอก มีอุปกรณ์ที่ใช้เป็นจำนวนมาก เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้โขนชักลอกนั้นไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับบทเรียนเสริมเนื้อหาเรื่องโขนนอกตำรา เด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าโขนนอกตำรานั้นเป็นมาอย่างไร สำหรับวันนี้คุณครูกิ่งต้องขอตัวก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ